สวัสดีครับตอบคำถามเกี่ยวกับกฎหมายแรงงานและประกันสังคม EP 244 อยากทราบค่ะคุณพ่อเสียอายุ64เข้าไปเช็คในแอปมีเงินชราภาพ 90,000 กว่าบาทเงินชราภาพส่วนนี้เราจะได้ด้วยไหมคะตอบหนูหน่อยนะคะ ก็ต้องไปดูนะครับว่าเราเป็นทายาทตามพรบประกันสังคมหรือไม่นะครับแล้วก็ถ้าเป็นทายาท ตามพรบประกันสังคมแล้วเนี่ยเราได้ไปใช้สิทธิ์ในเวลาที่กฎหมายกำหนดหรือไม่นะครับผมพูดในเรื่องระยะเวลาที่ไปใช้สิทธิ์ก่อนก็แล้วกันนะครับเพราะว่ามันไม่ได้มีความซับซ้อนอะไรมากนะครับก็คือเกิดสิทธิ์แล้วไปใช้สิทธิ์ภายในเวลาไม่เกิน2ปีนั่นเองนะครับถ้าเกินก็คือล่าช้าถ้าล่าช้าถ้ามีเหตุผลที่เพียงพอก็ยังมีสิทธิ์แต่ถ้าล่าช้าแล้วเหตุผลไม่เพียงพอก็อาจจะเสียสิทธิ์ได้นะครับดังนั้นนะครับก็ต้องดูว่า เราเนี่ยได้สิทธิ์นี้ตั้งแต่เมื่อไหร่นะครับถ้าเป็นกรณีที่คุณพ่อเป็นผู้ประกันตนอาจจะมาตรา 33 หรือมาตรา 39 มาจนเสียชีวิตเนี่ย ก็เท่ากับว่าสิทธิ์ที่เราได้เนี่ยก็ได้ภายหลังจากที่คุณพ่อเสียชีวิตนะครับก็นับไปครับอย่าให้เกิน2ปีหลังจากที่คุณพ่อเสียชีวิตเท่านี้ก็ไม่มีปัญหาในเรื่องของความล่าช้าแล้วนะครับหรือถ้าล่าช้าถ้ามีเหตุผลที่เพียงพอก็ยัง พอได้อยู่นะครับคราวนี้วกกลับมาในเรื่องที่ว่าเราเป็นทายาทตามพรบประกันสังคมหรือไม่นะครับเราที่เป็นลูกเนี่ยต้องเป็นลูกโดยชอบด้วยกฎหมายนะครับนั่นหมายความว่าคุณพ่อคุณแม่เนี่ยจดทะเบียนสมรสกันในขณะที่มีเราเนี่ยนะครับเราก็เป็นลูกโดยชอบด้วยกฎหมายแต่ถ้าคุณพ่อคุณแม่ไม่ได้จดทะเบียนสมรสกันเราก็จะไม่มีสิทธิ์ได้รับเงินในส่วนนี้เลยนะครับเว้นแต่ว่า มีการทำเรื่องรับรองบุตรเอาไว้หรือว่าคุณพ่อเนี่ยทำเป็นหนังสือระบุให้เราเอาไว้อันเนี้ยเราก็ยังมีสิทธิ์อยู่แต่ถ้าไม่มีการทำหนังสืออะไรเลยไม่ได้มีการจดทะเบียนสมรสกันเลยระหว่างคุณพ่อคุณแม่เราก็จะหมดสิทธิ์นี้นะครับ คราวนี้ครับ ผมพูดถึงว่า เราหมดสิทธิ์ก่อนนะครับเดี๋ยวเรามีสิทธิ์เนี่ยจึงจะ พูดอีกส่วนหนึ่งนะครับสำหรับใครที่ ฟังมาถึงเมื่อสักครู่เนี่ยคงจะได้คำตอบครบแล้วนะครับคุณได้คำตอบครบแล้วคุณอาจจะปิดคลิปไปได้นะครับใครอยากฟังต่อก็ฟังต่อนะครับที่ผมจะอธิบายต่อจากนี้ไปจะเป็นส่วนขยายนะครับคราวนี้ผมยังอยู่ในประเด็นที่ว่าถ้าสมมุติว่าเราไม่ใช่ลูกโดยชอบด้วยกฎหมายของคุณพ่อแน่นอนนะครับ เราไม่ใช่ลูกโดยชอบด้วยกฎหมายของคุณพ่อเนี่ยเกิดจากการที่คุณพ่อคุณแม่ไม่ได้จดทะเบียนสมรสกันดังนั้นถ้าคุณแม่ยังมีชีวิตอยู่คุณแม่ก็ไม่ใช่ทายาท เช่นกัน นะครับ ก็ต้องมาดูนะครับว่าทายาทของคุณพ่อเนี่ย คนอื่นยังมีชีวิตอยู่หรือไม่มาดูที่ข้อ3นะครับ คุณปู่คุณย่ายังอยู่หรือไม่ ถ้า คุณปู่ยังอยู่ ก็ต้องดูนะครับว่าคุณปู่คุณย่าจดทะเบียนสมรสกันหรือไม่ถ้าคุณปู่คุณย่าไม่ได้จดทะเบียนสมรสกัน คุณพ่อก็ไม่ใช่ลูกโดยชอบด้วยกฎหมายของคุณปู่ก็กลายเป็นว่าคุณปู่เนี่ย ก็ไม่ใช่ทายาทของคุณพ่อนะครับแต่ถ้าหากว่าคุณย่ายังมีชีวิตอยู่เนี่ยคุณย่าเนี่ยเป็นทายาท ตามพรบประกันสังคมอย่างแน่นอนเพราะว่ามารดากับบุตรนะครับ คุณพ่อเนี่ยเป็นบุตรของคุณย่านะครับดังนั้นคุณพ่อเป็นบุตรโดยชอบด้วยกฎหมายของคุณย่าอย่างแน่นอนนะครับแต่ถ้าหากว่า คุณย่าไม่มีชีวิตอยู่แล้วนะครับ อาจจะมีคุณปู่อยู่แต่คุณปู่ไม่ได้จดทะเบียนสมรสหรืออาจจะคุณปู่ก็ไม่ได้มีชีวิตอยู่แล้วก็เท่ากับว่า ทุกคนที่ผมเล่ามาเมื่อสักครู่เนี่ย ไม่มีใครมีสิทธิ์เลยคุณย่าที่น่าจะมีสิทธิ์อย่างแน่นอนก็เสียชีวิตไปแล้วนะครับคุณแม่กับคุณพ่อก็ไม่ได้จดทะเบียนสมรสมีผลทำให้คุณไม่มีสิทธิ์ด้วยคราวนี้สิทธิ์จะตกเป็นของใครไปดูที่ข้อ4ครับ คนที่ทำหนังสือระบุเอาไว้มีไหมถ้ามีคนนั้นก็ได้ไป แต่ถ้าไม่มีครับ ต้องไปดูทายาทลำดับต่อไปครับ ลุงป้าน้าอาปู่ย่าตายายพี่น้องของคุณพ่อนะครับไม่ใช่ของเรานะครับปู่ย่าตายาย ของคุณพ่อคือใครก็คือเป็นลำดับทวดนะครับปู่ย่าตายายลุงป้าน้าอา พี่น้อง ของคุณพ่อนะครับพี่น้องของคุณพ่อก็คือลุงป้าของเรานั่นแหละนะครับ ถ้าคนเหล่านั้นยังมีชีวิตอยู่นะครับก็จะได้เงินส่วนนี้ไปก็ไปแบ่งกันตามสัดส่วนนะครับอันนี้พูดในประเด็นที่ว่า เรา ไม่มีสิทธิ์นะครับ คราวนี้วกกลับมาที่ว่าถ้าเรา เป็นลูกโดยชอบด้วยกฎหมายนะครับคุณพ่อคุณแม่จดทะเบียนสมรสกันก็แค่มาดูครับว่ายังมีใครที่มีชีวิตอยู่บ้างนะครับ ถ้ายังมีชีวิตอยู่ครบเลยเนี่ยก็ต้องแบ่งกันตามสัดส่วนที่กฎหมายกำหนดนะครับและทายาทในลำดับถัดไปที่ผมบอกว่าปู่ย่าตายาย ลุงป้าน้าอาพี่น้องของคุณพ่อเนี่ย เขาจะไม่มีสิทธิ์เลยนะครับเพราะว่าเราเนี่ยถือว่า เป็นทายาทในกลุ่มแรกที่กฎหมายกำหนดนะครับคือถ้ากลุ่มเนี้ยยังมีใครยังมีชีวิตอยู่ กลุ่มพวกลุงป้าน้าอาปู่ย่าตายายพี่น้องของผู้เสียชีวิตเนี่ยก็จะไม่มีสิทธิ์เลยนะครับ ถ้าเราเป็นลูกคนเดียวและคุณแม่ก็ยังอยู่คุณปู่คุณย่ายังอยู่นะครับเราจะได้2ส่วนคุณแม่ได้1ส่วนคุณปู่กับคุณย่ารวมกันได้1ส่วนนะครับแต่ถ้าเรามีพี่น้องด้วยนะครับถ้าพี่น้องเราเนี่ย รวมกับเราด้วยเนี่ยไม่เกิน2คน เรากับพี่น้อง ก็ได้รวมกันเนี่ย2ส่วน2ส่วนเนี่ยก็ต้องไปแบ่งกันนะครับสำหรับคุณแม่ ปู่ย่า ก็ได้1ส่วนเหมือนเดิมนะครับแต่ถ้าเรามีพี่น้อง3คนขึ้นไป นะครับ เราจะได้3ส่วนอันนี้คือรวมกับพี่น้องของเราด้วยนะครับเรากับพี่น้องเนี่ยก็ต้องเอาเงิน3ส่วนนี้ไปแบ่งกันนะครับถ้าพี่น้อง3คนพอดีเป๊ะเลยก็ไม่ยากก็ได้ไปคนละ1ส่วนแต่ถ้าพี่น้อง4คน5คนก็ต้องหารจากเงิน3ส่วนนะครับแต่ของ คุณแม่ของคุณปู่คุณย่า ก็ยัง1ส่วนเหมือนเดิมนะครับอันนี้คือเป็นกรณีที่ เรามีสิทธิ์แล้วก็คนอื่นที่มีสิทธิ์เนี่ย ก็ยังมีชีวิตอยู่ครบเลยนะครับแต่ถ้าหากว่า เรามีสิทธิ์แล้วก็คนอื่นที่มีสิทธิ์เนี่ยมีใครคนใดคนหนึ่งหรืออาจจะหลายคนได้เสียชีวิตไปแล้วนะครับก็ต้องมีหลักฐาน ไปยืนยันด้วยว่า คนที่มีสิทธิ์เหล่านั้นเน่ยเขาได้เสียชีวิตไปแล้วนะครับแล้วก็ใครที่มีสิทธิ์ที่ยังมีชีวิตอยู่เนี่ยก็ต้องรวมตัวกันให้ครบจึงจะสามารถไปขอรับเงินกรณีชราภาพได้ครับ ขอบคุณสำหรับคำถามนี้ด้วยนะครับใครที่จะตั้งคำถามเข้ามาใหม่ขอเชิญคลิปที่มีชื่อว่าพื้นที่ตั้งคำถามแล้วพบกันใน EP ถัดไปครับสวัสดีครับ